ก้อนหินบ่แม่นขี้หินไหม นี่ โอ้ย โอ้ย หงายท้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งเขื่อนน้ำตาน้ำ พี่น้องจ้า พุ้นล่ะ สวยอลังการงานสร้างเนาะค่ะเนาะ เดินชมวิวทิวทัศน์เก็บไปทุกที่ หยุดแล้วค่ะ หยุดเป็นไอ้นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ หยุดแล้ว สาวไทยก็เลยจะเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่ อีกฝั่งของพระจันทร์ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องจ๋า แต่ว่าตัวอันนี้หลาย ตัวเหลือบ ตัวไล่ ตัวเหลือบหลายพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ย่างไปก่อนแล้ว ฮ้อนแดดฮ้อนเอา พี่น้องจ๋า สาวไทยอยากลงไปหม่องนี้ พ่อใหญ่ลาวก็ยืนอยู่หั่น ถ้าเบิ่งสิพากันลอดลงไปแล้วย่างไปเบิ่ง แต่ว่าให้ระวังเด้อพี่น้องจ๋า ระวังเวลาเฮาย่างลงไป เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นสิพลาด มีแต่หิน มีแต่ตอ รถก็จอดอยู่พู้น สาวไทยขับรถมาตั้งแต่ฝั่งเขาฝั่งพุ้น อ้อมมาเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า Får inte gå ner อู
Ja, får, men dammluckorna kan öppnas automatiskt. Då ljuder det en siren för en tuta. Då måste man skynda sig upp, för då kan det komma någon.
Aha.
Det kan vara farligt.
Ja, det får man gå ner i alla fall, eller?
Ja, det får man.
Om det kommer något, de varnar.
De tutar det. Sen när
โอเค โอเค เอาพี่น้อง สามีว่า เฮาสามารถย่างบันไดลงไปบันไดนี้ได้เนาะ ถ้าเกิดเพิ่นปล่อยน้ำหรือน้ำมากน้ำหยังมาเนาะค่ะเนาะ มันจะมีสัญญาณเตือนแบบเสียงดังมาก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  แล้วเฮาให้ฟ้าว บ่ฉะนั้นเฮาก็สิติดอยู่ในน้ำหรือไปพัดไปกับน้ำเนาะพี่น้องจ๋า เขาสิมีการเตือนภัยก่อน แต่ว่าเฮาสามารถลงไปได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นป้ายเตือนอยู่ตรง ใส่ละป้ายเตือนฉัน เดี๋ยวสิลงไป ป้ายเตือนก็อยู่แต่ล่างล่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ทางพี้ก็อีกฝั่งหนึ่งสวย พากันย่างข้ามสะพานมา อันนี้ก็จะมี Akta komma bilen. ฝั่งพุ้นเขาเจ้าก็พุ้น เขาเจ้าก็เพิ่งจะตื่นขึ้นล้างหน้าแปรงฟัน เฮาสามารถนอนพักค้างคืนได้อยู่ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้องเบิ่งบันไดเขาเจ้าต้องแล่นให้ทันนะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นสัญญาณเตือนมา ดี ดีมากระบบของเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่เขาก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้น ถามว่าลงมาได้บ่ ลงมาได้จ้ะ เพราะว่าก็มีฮอยคนลงมาเบิ่งมา นี่คือสาวไทยล่ะ สาวไทยก็สิเอาบรรยากาศมาให้พี่ๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้เดินระวังนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นป้ายเตือน ป้ายแจ้งเตือน ป้ายบอกเนาะค่ะ Warning risk fall risk damage look and öppnas automatiskt när siren lyder. ก็คือหมายถึงว่ามันจะมีสัญญาณเตือนภัยบอกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรคุณจะต้องวิ่งให้ทันพี่น้องจ๋า เบิ่งมันก็บ่ได้ย่างง่ายๆเด้อพี่น้อง ขี้หิน ก้อนหิน บ่แม่นขี้หินแหม นี่ โอ๊ย โอ๊ย หงายท้อง ต้องวิ่งให้ทันนะคะ สละเรือสละเกิบวิ่งเลยค่ะ อันนี้มันจะมีปลา ไอ้บ้านนี่เขาเอิ้นปลาลัก บ้านเฮาเอิ้นแซลมอน ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนั่นล่ะบ้านเฮาเอิ้น นั่งอยู่ไสน้อ เมื่อวานนี่ ยุงเจาะพี่น้อง มันจะมีบันไดของพวกเขาเรียกนะบันไดปลา เพิ่นจะเห็นว่าน้ำเพิ่นจะขึ้นมาเป็นช่วงๆ เป็นพักๆๆ อยู่ต้นหนานะพี่น้องจ๋า แล้วปลาเพิ่นก็จะขึ้นมาช่วงวางไข่ บางทีเฮาอาจจะเห็น บางทีเฮาอาจจะบ่เห็นปลาเนาะค่ะเนาะ เราสามารถเดินไปฝั่งนู้นได้ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ สาวไทยกะสิบ่ขอย่างไปให้มันสุดเนาะพี่น้องจ๋า เอาแค่ฮอดสะพานนี่ก็พอเนาะ แบบว่าเนี่ยอยู่ฝั่งข้างหน้าเนี่ย ก็คือกะย้านอยู่เด้ แต่ว่าด้วยความอยากเอาเพื่อพี่เพื่อน้อง อยากเอาภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วเบิ่ง น้ำใสไหลเย็นแต่มองไม่เห็นตัวปลา เพราะว่ามันบ่ได้เป็นช่วงเวลาที่ปลาเพิ่นจะขึ้นมาวางผงวางไข่อิหยังซี้เนาะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ มาสุดสะพานแล้ว สาวไทยก็สิได้อวยกลับคืน เอาภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้พี่ๆ ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ ถ้าพี่ๆ เบิ่งจบแล้ว พ่อใหญ่ยืนถ่าอยู่พุ้น ลาวย่างบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ ลาวเข่าผ่าเข่าสามเทื่อสี่เทื่อ ด้วยความนั้นก็เลยปล่อยให้ลาวอยู่หั่น เผื่อลาวแล่นบ่ทัน เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนาะ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง เอามาฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ล่ะค่ะ ภาพสวยๆ จากฝั่งเหนือของสวีเดนเนาะค่ะเนาะ สาวไทยหยุดแล้วก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากพี่ต้อนน้อง ตอนนี้เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผลไม้ก็หยุดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงเวลา 2 อาทิตย์นี้ให้เวลาพ่อใหญ่เด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคู่ชีวิตเฮาจั่งใดเพิ่นก็อยู่ข้างเคียงเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่กับน้องกันจั่งใดก็แยกย้ายกันไป มีชีวิตของกันและกันเนาะค่ะเนาะ มีครอบครัวของกันและกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยให้เวลาคู่ชีวิตจัก 2 อาทิตย์ หลังจากนั้นก็สิลุยป่าเนาะค่ะเนาะ ลุยป่า ลุยทำงานต่อ พี่ๆ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Please subscribe my channel นะคะ Thank you for support, thank you for watching. สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้อง ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ บ่เว้าอีกหลายยายห่างจ้า บ๊ายบายนะคะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรให้ดูให้ชม เรามาดูกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย